สวัสดีครับทุกท่านครับผมปอนสิทธิกรมารายงานตัวแล้วนะครับ สวัสดีเช้าวันสดใสครับวันนี้เช้าวันอังคารนะครับผมได้เวลาแล้วครับนะวันนี้ปอนจะพาทุกท่านมา ชมการ เตรียมพื้นที่นะครับที่จะขึ้นโครงการนะครับโครงการขนาดเล็กนะฮะไม่เข้าจัดสรรของปอนเองนะครับแล้วก็ทีมงานพี่ๆทีมงานนะครับผม โครงการปอนชื่อโครงการพาวดี้โฮมครับตั้งอยู่ที่ตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับคุณผู้ชมนะอย่างที่เรียนให้ทราบครับ EP ที่แล้วที่ผ่านมาเนาะ มีการมาปรับระดับนะครับมาวัดระดับ เพื่อที่จะคำนวณรถดินครับทีนี้ก่อนที่รถดินจะมาเทครับวันนี้เป็นวันที่จะต้องมีการนำการเอาตอไม้นะครับที่ค้างคาอยู่ในพื้นที่ออกนะทีนี้เนี่ยมันจะมีความยากง่ายครับคุณผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นถ้าเป็นพื้นที่ขนาดนี้ของปอนมีพื้นที่อยู่150ตารางวาครับนะใช้รถ เล็กก็พอเห็นไหมครับผมนะทีนี้ประเด็นก็คือ บางตอครับเขาจะอยู่ชิดกำแพงอย่างที่กำลังทำอยู่ตรงนี้นะตรงนี้ชิดกำแพงทีเดียวซึ่งมีความยากในตัวครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้างานนะครับผู้รับเหมาเขาค่อนข้างรู้หน้างานดีแต่ทีนี้ทั้งนั้นทั้งนี้ครับ อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยคุยกันให้จบนะครับผมนะคุยกับผู้รับเหมาเลยแบบสบายๆว่าเราต้องการอะไรครับคุยกันให้จบจากนั้นนะครับคุณผู้ชมนี่ทำสัญญาจ้างเหมาจ้างงานให้เป็นที่เรียบร้อยครับนะครับอย่างของปอนนี่ในกรณีนี้นะมันจะมีตอยากอยู่สัก 3-4 ตอซึ่งนอกจากแมคโครเขาจะขุดไม่ถึงแล้วยังต้องใช้คนแล้วก็ใช้เลื่อยโซ่นะครับในการตัดออกนะปอนก็จะระบุให้ชัดเจนครับตัวอย่างเช่นนะครับคุณผู้ชมเนี่ยปอน ระบุไว้เลยว่า เห็นไหมครับปอนจะมีแนบท้ายไว้ข้างล่างนะครับคุณผู้ชมเช่น โอเคขุดตอไม้ออกทั้งหมดนะครับข้อ1ในพื้นที่ของโครงการเลยนะเพื่อเตรียมปลูกสร้างบ้านเราระบุให้ชัดเจนนะครับข้อ2นำตอไม้แล้วก็เศษไม้ออกเอาไปทิ้งให้ด้วยครับผมนี่เขาก็เลยเตรียมรถนะครับเพื่อจะมาขนทิ้งนะครับแล้วก็ให้รักษาสภาพของกำแพงหรือบ้านข้างเคียงนะไม่ให้เกิดการเสียหายครับแล้วรวมไปถึงถนนของ ทางเทศบาลของหลวงด้วยครับนะครับผมอันนี้เราต้องระบุเข้าไปแล้วก็ประกอบไปด้วยรวบจำนวนของรถเที่ยวดินครับแล้วก็ปริมาณดินที่จะมาถมนะครับผมโอเคไหมฮะแล้ว ก็ช่วยปรับภูมิทัศน์ด้านหลังตรงนี้ปองก็ระบุลงไปด้วยซึ่งผู้รับเหมาเขาก็โอเคครับเพราะเราคุยกันแล้วจากนั้นเราก็เอามาลงเป็นลายลักษณ์อักษรแบบนี้ครับคุณผู้ชมนะครับพอลงแล้วก็ ทำงานร่วมกันได้อย่างสบายใจทั้งสองฝ่ายครับถ้าไม่เป็นไปตามเงื่อนไขเราก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งซึ่งไม่น่ายากครับเพราะว่าผู้รับเหมา พวกนี้เขาก็มืออาชีพอยู่แล้วครับผมแล้วก็เขารู้หน้างานดีนะฮะแล้วเขาก็พร้อมที่จะช่วยเราเนาะคนท้องที่คุยกันแบบสบายๆครับเราขอความร่วมมือกันนะเราก็บอกเขาไปเลยครับว่าเราก็ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญอะไรก็มอบหน้าที่ให้พี่ๆเขาดูแลกันไปนะครับผมเพราะฉะนั้นปอนก็จะมาแนะนำครับว่าในเนื้อที่อย่างนี้ก่อนที่เราจะเริ่มงานทำการถมดินหรือว่า นะครับจะขุดตอไม้หรืออะไรให้ลงรายละเอียดแล้วให้คุยกันเรียบร้อยนะเดี๋ยวปอนพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมการทำงานตรงนี้สักนิดหนึ่งว่ามันมีความยากจริงๆแหละมันติดกำแพงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียหายของเขาครับคุณผู้ชมนี่มาดูกันเลย กลับหน้ากล้องให้ครับ
ว่าไม่ยากแต่คนทำน่ะยาก เนี่ยดูดิคนจ้างนะว่าไม่ยากคนทำน่ะมันยาก
เห็นไหมครับเห็นไหมอันนี้ผู้รับเหมานี่ ผู้รับเหมาปอนนี่กำลังบ่นออกไลฟ์สดเลยนะครับนี่ ผู้รับเหมาเธอก็มืออาชีพอยู่แล้วแหละแกก็ เดี๋ยวจัดให้อยู่แล้วบอกยากยากยากแต่ก็ต้องทำให้จบนะฮะเห็นไหม <laughs> ก็ต้องฝากพี่ๆเขาด้วย กลัวกำแพงบังก็ต้องค่อยๆทำครับนะครับผมไลฟ์สดเลยนะครับ เอาละครับนี่แหละครับคุณผู้ชมก็ นะสำหรับวันนี้ปอนจะมาอัปเดตประมาณนี้แล้วเดี๋ยววันไหนรถดินเข้าไม่เกินนี้ครับตอนนี้เรากำลังรอ ในส่วนของ ใบอนุญาตนะครับอนุญาตถมดิน แต่พอพี่เทศบาลเขา ทำเสร็จเรียบร้อยก็จะแจ้งมาครับคุณผู้ชมแล้วก็มาชมกันนะวันนี้สำหรับ ไลฟ์วันนี้ เดี๋ยวปอนดูหน้างานต่ออีกหน่อยครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเรา พบกัน EP หน้านะครับวันนี้ แล้วเดี๋ยวบางทีปอนจะโชว์ภาพมุมสูงให้ดูด้วยนะครับผม โอเคไหมครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆที่กรุณาติดตามชมครับแล้วเดี๋ยว เรามาลุ้นไปด้วยกันครับผมนะครับแล้วเราจะได้เห็นที่ดินสวยๆครับแล้วก็ พอปูเสร็จหรือถมดินเสร็จแล้วก็ปรับข้างหลังก็จะสวยงามแน่นอนนะครับผม แล้วก็ เดินทางไปด้วยกันครับขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมปอนนะครับแล้วเดี๋ยวมาชมกัน แล้วเดี๋ยวว่างๆปอนจะโชว์ภาพบ้านให้ดูด้วยครับติดตามเพจปอนได้นะครับ พาวดี้โฮมโคราชนะครับผมนะแล้วก็ช่องทางหนึ่ง YouTube ครับที่ปอนทำอยู่แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามในช่อง YouTube ที่เคยตามชมที่ดินบ้านที่ปอนเคยขายนะครับตอนนี้ปอนก็ขออนุญาตนะปลีกตัวมาทำวิดีโอเป็น EP พิเศษนะครับในส่วนของ การขึ้นโครงการของตัวเองนะครับผมแล้วก็ ครับขอบคุณที่กรุณาครับผมแล้วพบกันนะครับ EP หน้าครับสวัสดีครับ